เอาละครับคุณผู้ชมขอกราบสวัสดีพ่องแมงพี่น้องคุณผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ <laughs> ลิ้นพันยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Let's Funny TV Show อยู่ในช่วง Let's Cater Game กับเกม <laughs> ไม่ใช่ Let's Cater อยู่ช่วงหน้าจอ Desktop กับนายและซึ่งผมวันนี้ผมจะมาสอนโกงเกม แฮกตังครับคือ แฮกตังคือถ้าสอนว่าอัปเกรดตรงนี้ผมสอนไม่ได้ผมแฮกเป็นแค่ตัง เกมนี่ไม่ทราบผมไม่ทราบกันนะว่าบน Steam นี่มันแฮกกันได้หรือเปล่าโอ้แม่ง เร็วจังเลย lag ด้วยแม่ง เอ้ย lag เป็นไรวะ เฮ้ย ไม่เอานะนาย นี่แหละ มาฮะ ก็ขอกราบสวัสดี หยุดไว้ก่อนโอเควีโอปิดเน็ตไปเลย โอเค render คลิปอยู่เหมือนเดิมครับ ถ้าถามว่าอันนี้ก็ขั้นแรกเลยคือเปิดเกมมาก่อน ปุ๊บ เปิดเกมมาก่อนครับแล้วคุณก็นี่โหลดไอตัวนี้ก่อนแล้วมัน lag จังวะเฮ้ย ไม่ต้องเข้านั้น lag โอ้โหเอาจนได้คือโปรแกรม Cheat Engine ครับไหนๆก็เรียกนะฮะแป๊บนึงนะครับคอมผม Win XP เดี๋ยวก็จะลง Win 10 แล้วล่ะ ก็ใช้โปรแกรมไปไหนวะ Cheat Engine เนี่ยครับ 6.4 ของผม 6.4 มันมีอัปเดตยังไม่รู้เหมือนกันครับ คอมของคุณเนี่ยเป็นกี่บิตก็กดตรงนี้เลยจะรันตัวสูงสุดให้ของผม32 บิตก็กดกดอันนี้ เดี๋ยวมันจะแบบบางทีแบบกดนะมันจะเลือกให้ มันก็กด64 บิตให้ขึ้นตลอดครับ เปิดตัวนั้นคือ แบบหนึ่งนะ จัดของก่อน เอา recording ขึ้นโอเค ขยับก็ขยับได้ แป๊บหนึ่งนะครับ แม่งนานจังวะ God of War โอเคเห็นนะครับ God of War โหลดแล้ว คือโหลดจากแผ่นพอดีว่าเพื่อนมันซื้อไง โอเค เอาเลยครับ ปึ๊กหลังนั้นก็กดตรงนี้ กดหาไฟล์ครับมันเหมือนว่าเป็นตัวหาไฟล์ความสัญลักษณ์อย่างนี้ตัวที่มันกระพริบกระพริบอยู่แป๊บนึงครับมันจะแหลกนิดนึง โหแม่งไม่เคลื่อนไหวโอเคหลังนั้นก็คุณก็จะหาตัวเกมแต่ถ้าจะโกงเกมเนี่ยคุณต้องเปิดเกมก่อนเพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยมันจะหาแต่แอปที่เราเปิดไว้อยู่เท่านั้นนะครับคุณก็ปุ๊บกด Open DMC แม่งกด Open แล้วเฮ้ย แหลกแหลกแหลก โหแม่งแหลกว่ะ แหลกอะไรนักหนา 2 นาทีแล้วเนี่ย นั่นแหละครับหลังจากนั้นนี่คุณก็พิมพ์ตรงนี้เลยเขียนเงินไป 3089 3089 กด first scan สอนแฮกเกมครับ ปุ๊บหลานก็จะเอาอะไรไม่รู้แม่งเต็มไปเลย คุณก็นี่ ต้องทำให้เกมนั้น โอเค ผมใช้จอยกัน ก็ 3089ไหมคุณก็ ซื้อเลย จะมาครับ 2689 2689แล้วนะครับจำตัวเลขนี้ไว้แล้ว 2689 คุณก็มาหาในนี้ จากนั้นก็ปุ๊บกด change value or select address จากนั้นก็คุณก็จะใส่หน่วยเลขอะไรก็ได้ลงไป แต่คือเกมนี้มันตันแค่นี้ครับ1 2 1 2 3 โอเค ตันแค่นี้ ปุ๊บกดเข้าไปแล้ว มันไม่มีอะไรแล้วใช่ไหมครับ พอกดเข้าไปเลขยังเหมือนเดิม คุณแค่กลับมาปุ๊บ ก็จะเปลี่ยนอะไรแล้วนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก พอ <laughs> พอผ่านตังก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับหา โอเค สวัสดีครับ